ศาสตร์ตะวันตกอะสิ่งที่เขาใช้อะคือความเชื่อแล้วอย่างสายขาวเนาะเขาก็จะยิ่งมีคนมาไล่คาถามากยิ่งมีความเชื่อสูงๆก็จะยิ่งส่งผลลัพธ์ได้สูง
อืม
ถ้าเคยฟังเรื่องพระคัมภีร์เขาบอกว่ามีความเชื่อสักนิดภูเขายังเคลื่อนได้แม้แต่ทางเป็นศาสตร์ทางพ่อมดแม่มดผมก็ว่าเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเขารวมกลุ่มก้อนกันได้ผมว่าอาจจะน่ากลัวมากก็ได้นะครับถ้าเป็นสายธรรม
อืม
ถูกต้องครับจึงก่อกำเนิดเป็นลัทธิต่างๆไงครับน้องซัน
ครับ
พวกนี้อาศัยจำนวนคนหมู่มากที่มีศรัทธาตรงกันอย่างเงี้ยครับจิตรวมกันมันก็เลยผนวกรวมให้มัน <coughs> มหาศาลมากขึ้นอย่างเงี้ย
เหมือนอย่างถ้าเป็นคริสต์เขาก็จะรวมกันช่วยกันอธิษฐานให้เพื่อน
ครับ
ใช่
พี่น้องเราแบบ
อืม
ได้ผลลัพธ์ที่ดีอะไรเงี้ยยิ่งคนอธิษฐานเยอะผลลัพธ์ก็จะออกมาได้ดีอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็คือคล้ายกัน
อ่า
ใช่ครับ
<coughs> โอ้โหสุดยอดเลยครับ
เห็นว่ามีเรื่องการไล่วิญญาณด้วย
มีครับมี
พี่เป็ดไปไล่เองเลยเหรอพี่
จริงๆมันมีที่ผมเคยไปช่วยด้วยความบังเอิญเพราะว่าตอนนั้นน่ะแฟนผมไม่อยู่แฟนผมอยู่ญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็เพื่อนผมอ่ะเรียกว่าโดนคุณไสยละกัน ทีเนี้ยตัวผมอ่ะก็อยู่กับโนอา
ครับ
แล้วทีนี้อย่างที่บอกครับว่า ทางศาสตร์ตะวันตกอ่ะยิ่งมีความเชื่อเยอะยิ่งมันเป็นยิ่งเป็นพลังเยอะ
ยิ่งมีพลัง
ผมเป็นห่วงเพื่อนแล้วโนอาเขาอยากให้ผมเข้าไปตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ
ผมก็เลยเป็นไงเป็นกันเพื่อช่วยเพื่อนผมก็เลยลองที่จะใช้คาถาดูในการไล่เรื่องพวกนี้ครับ
อ่า ครับ น้องอยากรู้ฮะหลังจากที่คุณโนอาได้เสียชีวิตไปแล้วอะไรเงี้ย ตุ๊กตาที่บอกว่าอยู่ข้างๆคุณโนอา คือเป็นมายังไงอะไรทำไมถึงไปอยู่ตรงนั้นได้
โอ้ตุ๊กตาเนี่ยจะต้องบอกว่าผมอะมีส่วนร่วมอยู่ในเหตุการณ์ก็ว่าได้
ครับพี่
แล้วก็มันถือเป็นเรื่องคุณไสยที่ผมรู้สึกว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่มันน่ากลัวและขนลุกมากที่สุดเลยสำหรับเรา
ตุ๊กตาตัวนั้นเป็นของทางเอเชียเราหรือว่าตะวันตก
เอเชียครับ
เอเชีย
เพราะว่าตุ๊กตาเนี่ยมันเป็นลักษณะคล้ายๆกุมารแต่มันเหมือนปั้นๆลวกๆอ่ะแล้วก็มีรอยร้าวๆประมาณนั้น
อ๋อ
ครับผม ก็ต้องบอกว่าเรื่องของที่ผมเข้าไปเกี่ยวเนี่ยเพราะว่าผมตามแฟนไปช่วยเพื่อนของคุณโนอา
ครับ
เพื่อนของคุณโนอาเนี่ยผมสมมุติชื่อนะครับคือคุณเจสันเนี่ย
เจสัน
คุณเจสันเนี่ยเขามาแต่งงานกับคนไทย ชื่อคุณกุ้งแล้วเนี่ยแหละครับเขาได้ไปเจอกับตุ๊กตาตัวเนี้ยมันเรียกว่า
อืม
สร้างความวิบัติให้ก็ว่าได้ ต้องบอกครับว่าเจสันเนี่ยเขามาโฮมสเตย์ที่เมืองไทยเมืองไทยก็มีโฮมสเตย์เยอะเนาะเป็นเรือนไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คุณกุ้งเนี่ยเขาเป็นเจ้าของโฮมสเตย์อยู่ที่หนึ่งไม่ไกลลักษณะโฮมสเตย์เนี่ยก็จะเป็นบ้านเรือนไทยสวยเลยเป็น2ชั้นข้างหลังก็จะมีลำธารไว้พายเรือเขาก็จะมีห้องสอนทำอาหารหรืออะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็ทั้งสองคนก็พบรักกัน พอพบรักกันแล้วเนี่ยคุณเจสันเขาก็ให้คุณกุ้งเนี่ยหยุด ทำเรื่องเรือนไทยละ มาทำธุรกิจอยู่กับเขาเขาก็อยู่ด้วยกันจนกระทั่ง วันหนึ่งเขาโทรมาหาโนอาเพราะว่าเจสันบอกว่าเจสันเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับคุณโนอาแต่ว่า เจสันเขา ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เขาเป็นคนที่แบบเชื่อวิทยาศาสตร์ไม่ได้สนใจ
อืม
อืม
พระเจ้าก็งั้นๆเขาก็เป็นคนอย่างนั้นน่ะคือเขาเชื่อในแอลกอฮอล์
ครับ แอลกอฮอล์
เขาก็เป็นสายนักธุรกิจไปแต่อยู่มาวันหนึ่งเขาโทรหาพี่โนอาว่ากูโดน
ครับ
ผีเป็นร้อยๆหลอก
อืมเป็นร้อยๆเลยเหรอครับ
อืม
เขาพูดบอกว่ามันเยอะมากเขาใช้คำว่า many many ghosts here คือมีผีเยอะมากเลยที่บ้าน
อืม
ทีนี้ โนอาเขาก็งง
ครับ
คนที่ไม่เชื่อแล้วมาพูดอะไรอย่างนี้แต่ด้วยคำคำหนึ่ง เขาพูดว่า help me ช่วยเพื่อนหน่อย พอคำนี้ โนอาเขาก็บอกอ่ะ ไปแต่ว่าจะไปคนเดียวก็กระไรอยู่เพราะว่าช่วงนั้นน่า จะไม่ได้เป็นหยุดยาวหรือว่าอะไรกันแล้วแต่มันคนมีวิชามันก็น้อยอยู่แล้ว
ครับ
ยังต้องหาคนมีวิชาที่ว่างพร้อมกันไปช่วยมันก็ยาก
ครับ
มันก็หันหาใครไม่เจอนอกจากพี่ตะเข้เขาบอกให้พี่ตะเข้ไปช่วยหน่อยแล้วพี่ตะเข้ก็มาลากผมไปด้วย
อืม
แล้วเราก็เลยไปกันที่บ้านเรือนไทยหลังนั้น ต้องบอกว่าแวบแรกที่ลงจากรถเนี่ย เราทั้ง3คนเนี่ย บอกเลยว่าบ้านเรือนไทยสวยมากถึงตอนนี้เขาจะอยู่กันแค่2คนนะครับคุณเจสันคุณกุ้งแล้วก็มีแม่บ้านอยู่คนหนึ่งชื่อป้านา แต่มันสวยมากจริงๆแต่มันแลกมากับความขนลุกและความเย็นเฉียบ ขนแบบลุกมากอ่ะ
อืม นึกภาพออกเลยเหมือนในหนังผีเลยนะ
ครับ
ครับ
นึกภาพตามเลย
เดินลงไปอ่ะ มันเหมือนแบบมันมีคนจ้องเราอ่ะจากทุกทิศทุกทางอ่ะ
สัมผัสได้ถึงกลิ่นไอปีศาจเลยใช่ไหมครับ
ถ้าใช้คำนั้นก็ว่าได้ครับ
ครับ
คือผมขนลุกอ่ะขนาดว่าเราก็เจอมาบ้างถึงเราจะไม่ผมเป็นคนไม่ค่อยอยากจะเจออะไรนะถ้าเห็นปุ๊บผมจะหันหลบมันไม่จำเป็นต้องเห็นนะ แล้วก็พอเดินเข้าไปพี่เจสันกับพี่กุ้งเขาก็ชวนเรา ไปนั่งอยู่ที่ข้างล่างเป็นชาน พอ พาไปนั่งเสร็จเขาก็เล่าเรื่องย้อนให้เราฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงบอกว่าที่นี่มีผีเยอะแยะอะไรที่เขาว่า
ครับ
ครับ
เราก็ได้ฟังเรื่องกัน พี่เจสันกับพี่กุ้งก็บอกว่าย้อนกลับไปสักประมาณเดือนกว่าๆเขาสองคนน่ะเริ่มฝันเหมือนกัน
อืม
ฝันแบบเดียวกันว่าฝันว่านอนอยู่ในห้อง แล้วมันมีเงาคนเยอะแยะเลยเดินไปเดินมาในห้องตักตึกตักตึกตัก
อืม
เราก็ตื่นมาทั้งคู่จะรู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆแล้วช่วงนั้นน่ะ ทั้งคู่ก็คิดว่าเป็นเพราะเรื่องธุรกิจ เริ่ม drop เพราะเขาทำธุรกิจกันอย่างเดียวแล้วตอนนั้นพอเริ่ม drop เนี่ยก็คงจะเป็นความเครียดทำให้มันเป็นอย่างนี้ แต่มันไม่ได้จบแค่นั้นมันยังฝันอยู่ทุกคืนทุกคืนทุกคืนและไอ้เงาพวกนั้นมันเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นจนกระทั่งเห็นว่ามันเป็นผู้หญิงในชุดคลุมท้องเลือดออกบ้างผู้ชายไม่มีหัวบ้าง
อืม อืม
คนใส่ชุดจูงกระเบน สีแดงถือดาบเดินไปเดินมาบ้างคือมันมีอะไรหลากหลายมาเดินไปเดินมาแล้วก็มาจ้องเขาอะจนกระทั่งอะพี่กุ้งอะแกกลัว
ครับ
แกบอกว่าเฮ้ยแกไม่ไหวละ หาทางเรียกแบบ แกเอาหมอธรรมมาได้ไหม ซึ่งเจสันก็บอกว่า ธุรกิจมันแย่หรอกมันเปลืองตังค์แล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของความเครียดเท่านั้นเจสันคิดแค่นั้น
ครับ
ทีนี้พอโดนสามีว่า ทำไงได้พี่กุ้งก็เลยเลือกที่จะไปทำบุญเขาก็ทำอยู่แค่นั้นพอไปทำบุญเสร็จแกทำทุกวันเลยนะใส่บาตรแล้วก็ไปทำบุญใหญ่ทุกเสาร์อาทิตย์ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ดีขึ้นมันกลับแย่ลงไปอีก
แย่ลงไปอีก
มีอยู่วันหนึ่งครับ แกเข้าไปอาบน้ำต้องบอกว่ากลางคืนละป้านากลับไปละก็จะเหลืออยู่ 2คนผัวเมียเนาะ
ครับ
แกก็อาบน้ำอยู่อาบน้ำเสร็จปุ๊บก็จะหันตัวออกมาที่จะออกประตูพี่กุ้งก็ใส่กระโจมอกสไตล์แก
ครับ
เดินมาปุ๊บปรากฏว่าตรงหน้าประตู มีผู้หญิง นั่งยองๆเสื้อหม้อห้อมผ้าถุงผมขาวเลยนะผมขาวยาวๆ ก้มหน้าอยู่ พี่กุ้งบอกว่าความกลัวความร่างกายนี่เย็นเฉียบไปถึงหัวเลย
อื้อฮือ
พอเติมตั้งสติกำลังจะกรีดปรากฏว่าตาเหลือบไปเห็นข้างบนเพดาน ที่มันตรงข้ามกับผู้หญิงคนนี้ข้างบนเพดานมีผู้หญิงใส่เสื้อหม้อห้อมผ้าถุงแต่ผมสีดำเหมือนเป็นคนอ่อนกว่าอายุสาวกว่า นั่งอยู่บนเพดานแต่ผมมันขึ้นไปนะเหมือนเพดานมันเป็นพื้นอะ
ครับ
โอ้โหนึกภาพตามนี้ไหม <laughs> โคตรได้เลย
จัด
แล้ว
ครับ
พี่กุ้งอ่ะ แกก็แบบไม่ไหวละแกก็กำลังจะกรี๊ดสองคนนั่นก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาหาแกแต่ตามันไม่มีตามันโบเข้าไปเลยอ่ะทั้งคู่ แล้วก็บอก สั้นๆว่า พวกมึงต้องตาย
ชัดเจนประโยคคำสั่ง
แล้วสั่งให้เราต้องตายเลยนะ
อื้อหือ
แล้วพี่กุ้งก็กรี๊ดแบบไม่ได้สติจนเจสันต้องพังประตูเข้ามาเพื่อ เรียกสติแฟนตัวเอง
ครับ
สิ่งที่เจสันสรุปกับเมียตอนนั้นก็คือ เดี๋ยวไปทำบุญเพิ่ม แล้วก็ไปหาจิตแพทย์น่าจะเครียด
อืม
พวกเราฟังมาถึงตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเราทั้ง3คน มันไม่ปกติเพราะว่าตัวผมอะปกติผมก็มีพี่แฝดแล้วผมก็เห็นอะไรบ้างนะพี่แฝดเป็นกุมาร
ครับ
ผมเห็น ยายคนนั้น กับผู้หญิงที่ใส่ชุดหม้อห้อมนั่นแหละแล้วก็ตาโบเนี่ยมายืนอยู่ข้างหลังอะ
ครับ
ของพี่กุ้ง แต่พี่โนอาเขาเห็นว่าไงเขาเห็นตั้งแต่เริ่มเล่าอ่ะสองคนเนี้ยเดินมาจากสวนหลังบ้านเดินเดินเดินเข้ามา
อื้อฮือ
กันสองคนพี่ตะเข้ เห็นแล้วก็เหมือนสองคนเนี้ยพูดอยู่ตลอดเวลาว่าตาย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 
อืม
โอ้ยเห็นภาพเลยอะเล่าแล้วเห็นภาพเลย
ภาพจัด
แล้วเรา3คนเนี่ยก็คือเป็นธรรมเนียมกับผมพี่เคเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วว่าเราเห็นอะไรณวินาทีนั้นเราจะไม่พูดกัน
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่ได้พูดแล้วผมก็เลยไม่รู้สถานการณ์อีก2คนว่าเขารู้สึกว่าเขาจัดการได้ไหมแต่โนอารู้สึกว่ามันแปลกๆมันดูเหมือนว่า มันไม่ใช่แค่2คนนี้เหมือน2คนนี้ถูกสั่งมาอีกทีประมาณนั้นน่ะพอเรื่องเกิดเรื่องเนี้ยเขาก็เล่าต่อเจสันบอกว่าเขาก็ไม่ได้เชื่อแฟนแล้วหลังจากนั้นน่ะแฟนก็ รีบอาบน้ำพอค่ำก็ขึ้นนอนเลยเขาก็เลยอยู่คนเดียวสบายใจข้างล่างเขาก็มักจะลงมาดื่มแอลกอฮอล์ดิ้งเบียร์อะไรของเขาแล้วก็มองไปทางแบบสวน ตามภาษาฝรั่งนะเขาก็จะนั่งนิ่งอยู่เขาก็อย่างเงี้ยจิบหันจิบมองจิบหันก็นั่งอยู่คนเดียวปรากฏว่ามีจังหวะหนึ่งจิบหันพอหันกลับมาปุ๊บ ไม่ได้นั่งอยู่คนเดียวไอ้โต๊ะที่มันนั่งได้6คนเนี่ยเต็มโต๊ะเลย
อื
อืม
ม
ตรงข้ามมันมีเขาใช้คำว่าเด็กหัวจุกอะเด็กหัวจุกแล้วเลือดเต็มหน้า แล้วข้างๆเป็นคนที่ใส่ชุดไทยเก่าๆหน่อย แล้วก็ ข้างๆเนี่ยเขาบอกไม่รู้ใครละแต่ว่านอกจากที่โต๊ะเนี่ยมันก็มีเดินอยู่เต็มไปหมดมีทั้งคนที่ไม่มีหัวมีทั้งคนใส่ชุดโจงกระเบนแล้วพอเขาหันกลับมาทุกสายตามันจ้องมาที่เขาอะ แล้วก็พูดภาษาไทยอะไรมาเต็มไปหมดเลยซึ่ง เจสันไม่รับเจสันฟังไม่ออกแล้วมันเหมือนแบบมันพูดหลายๆคนทีนี้พอเขาตั้งสติได้เขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งคือตั้งใจหลับหูหลับตาวิ่งตอนที่ออกมานั้นน่ะเขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนคนกระชากคอเสื้อเขา
แล้วดึงคอเราอย่างนี้เลยใช่ไหม
แล้วเขาก็เหมือนแบบว่าเสียหลักอ่ะแล้วก็ล้มปึ้งลงไปเลยอ่ะ
ครับ
แล้วตอนที่เขาล้มปึ้งไปอ่ะปรากฏว่า มันมียายคนหนึ่งอ่ะเดินขึ้นมาเหยียบหน้าอก
อื้อหือ
แล้วก็นั่งยองๆแล้วก็เอาตาโบ๋ๆอ่ะ จ้องมาที่เขา แล้วเขาบอกว่ามันทั้งอึดอัดทั้งหนัก แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ แต่เขาบอกว่าเขาแปลกมากเขาไม่สามารถหลับตาได้แต่เขาเบือนหน้าได้นะแต่เขาหลับตาไม่ได้หันไปทางไหนมันก็มีแต่เรียกว่าโกสผีแต่ละแบบเต็มไปหมดเลยซึ่งเขาก็ไม่รู้มันมาจากไหนเพราะเขาอยู่ที่นี่กันมาตั้งนานเขาก็ไม่เคยเจอ แล้วตอนที่เขากำลังตกใจนั้นเขาก็ได้ยินเสียงพี่กุ้งอ่ะกรี๊ดดังลั่นเลยอ้าว ดังลั่นห้องเลยนะลงมาถึงข้างล่างพอได้ยินเสียงเท่านั้นไอ้รอบข้างเขาหายหมด เขาก็เลยรีบวิ่งไปหาแฟนเขาพอเข้าไปอ่ะพี่ กุ้งเนี่ยนอนแบบไว้ตัวสั่นอ่ะ ขึ้นมาห่อตัวด้วยผ้าห่มเขาบอกว่าพี่กุ้งอ่ะฝันว่ามันมีผู้หญิงท้องคนหนึ่ง เลือดอาบเลยนะใส่ชุดคลุมสีขาว มาจ้องอยู่ที่ปลายเตียง แล้วในฝันน่ะผู้หญิงคนนั้นน่ะ ค่อยๆขยับเข้ามาแกก็กรี๊ดในฝันจนแกตื่นขึ้นมาแกตื่นขึ้นมาแกก็ตกใจแกก็ตั้งสติอยู่พักหนึ่ง แต่พอแกเงยหน้าขึ้นมามันมีผู้หญิงคนเดิมมายืนอยู่ที่ปลายเตียงทีนี้แกก็กรี๊ดลั่นเลย แล้วหลังจากนั้นน่ะก็ทำให้ตัดสินใจ บอกว่าหาใครก็ได้มาช่วย
อืม
สรุปก็เลยโทรหาคุณโนอา ก็ปรากฏว่า คุณโนอาก็เลย มาเนี่ยแหละเราก็เลยเห็นแต่ทุกครั้งที่เขาพูดถึงอะไรมันก็เดินมาล้อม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 มันอยู่ตรงนั้นน่ะ มันก็เลยค่อนข้างแบบมีเต็มไปหมดอ่ะ
ส่วนใหญ่ที่เขาเห็นเนี่ยก็จะเป็นของแบบผีไทยทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะที่อยู่รอบรอบตัวเขา
ใช่ครับ ใช่เป็นผีไทยหมด แล้วพอผมไม่รู้ว่าคนอื่นเห็นไหมแต่จังหวะนั้นนะผมก้มแต่พี่แฝดผมพูดมาเขาทำอะไรเราไม่ได้ไม่ต้องกลัวผมบอกไม่ต้องกลัวบ้าอะไรมันยืนขนาดนั้น ก็เลยแบบ สุดท้ายก็เลยคุณโนอาเขาก็เลยเดินไปรอบๆปรากฏว่าไปที่ห้องพระเราสะดุดกับไอ้ตุ๊กตาแปลกๆอยู่อันนึงเป็นตุ๊กตาของ
อื ม
เหมือนเด็กอ่ะเหมือนปั้นเป็นกุมารอ่ะแต่มันก็เหมือนปั้นไม่เสร็จดีก็เลยถามว่าใครเอามาปรากฏว่าเป็นป้านา
ครับ
แกเอามา
อืม
เพื่อบอกว่ามันให้หวยให้โชคแกเลยขอบูชา
อ๋อ
ซึ่งโนอาตอนนั้นอ่ะบอกเลยว่าไม่ถูกจริตกับอันนี้แล้วมันเหมือนว่าอันเนี้ยมันแบบมันมีฤทธิ์มากเหมือนกับ control ทุกอย่างในบ้าน แต่โนอาทำอะไรไอ้ตรงนี้ไม่ได้เขาก็เลยไว้ก่อนเขาเลยตัดสินใจว่าในเมื่อวิญญาณดวงอื่นๆมันเดินมาจากทางสวนหรือเดินมาจากที่อื่นเขาก็เลยตัดสินใจทำพิธีอย่างหนึ่งที่เรียกว่าทำเป็นอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ทำให้บ้านนี้ไม่มีสิ่งไม่ดีเข้ามา
ครับ
แต่เนี้ยโนอาเขาไม่รู้หรอกว่าพวกนั้นมันมาจากไหนเขาหาไม่ได้เขาก็เลยทำให้แค่นี้เขาก็เลยตัดสินใจทำพิธีกับพี่เคคนละฝั่ง ผมก็มาดูพี่เคแหละ ระหว่างตอนที่พี่ตะเข้ทำเนี่ยสิ่งที่พี่ตะเข้รู้สึกก็คือว่า ยิ่งทำพิธียิ่งสวดยิ่งทำคาถาเท่าไหร่ปรากฏว่า มันมีเงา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 เดินมาแบบล้อมเขาเลยนะ แล้วมันต้องเป็นความเชื่อมันต้องตั้งสมาธิถูกไหม
ครับ
พี่ตะเข้ก็พยายามตั้งสมาธิตั้งสมาธิ ปรากฏว่าไอ้เงาพวกนั้นลดลงลดลง แต่ที่เหลือ มันกลับชัดขึ้นเห็นเป็นรูปเป็นร่างเห็นแขนขาดบ้างขาขาดบ้าง บางอันก็แบบบวมอืดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาจ้องเขาอะ ตลอดระยะเวลาเกือบ2 ชั่วโมงที่เขาทำพิธีแต่โนอาสิ่งที่เขาเจอ เขาเจอหนักกว่านั้นก็คือว่า เขาเจอเป็นเหมือนคนที่แต่งชุดเพชฌฆาตอะ เดินมาไม่พูดพร่ำทำเพลงเอาดาบฟันฟันฟันแต่วันฟันเข้าอาณาเขตเขาไม่เข้าอาณาเขตเขาไม่ได้
โอ้โฮจู่โจมเลย ครับ
แล้วมันก็ฟันอยู่อย่างนั้นน่ะแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้กลัวเขาก็รู้สึกว่ามันทำอะไรเขาไม่ได้
ครับ
และหลังจากนั้นน่ะพอทำอาณาเขตอะไรเรียบร้อยเสร็จอะครับเขาก็เลยเดินมาจัดการกับตุ๊กตาตัวนี้แต่ปรากฏว่าทำอาณาเขตไปเท่าไหร่พยายามไล่คาถาไปเท่าไหร่แทนที่มันจะเหมือนสิ่งไม่ดีมันออกมาแล้วมันหมดไปถูกปะ
ครับ
มันกลับมีลมพัดมาจากไอ้ตุ๊กตาตัวนั้นพัดวงเกลือวงเวทที่ทำพังหมดเลย
อื
มันทำได้แค่นิดเดียว
ม
แล้วโนอาห์ก็รู้สึกว่าไอ้เนี่ยมันอันตรายและไอ้ตัวที่มันน่าจะบงการทุกอย่างมันคืออันนี้
คือไอ้ตัวเนี้ยแหละ
ใช่เขาก็เลยตัดสินใจว่าในเมื่อทำอาณาเขตที่นี่แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาไอ้เนี่ยกลับไปทำพิธีต่อที่บ้าน
อืม อ๋อ
อ๋อที่มาที่ไป ก่อนที่คุณโนอาจะเสียนะ
แล้วตอน กลับบ้านอ่ะมันโหดกว่านั้นนะระหว่างที่ผมคุยกับ
ครับ
พี่โนอาอยู่ว่าเอาแล้วพี่จะไปทำไงต่อทำพิธียังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่ามันมีคนวิ่งมาตัดหน้ารถเรา
อื้อฮือ
เป็นผู้ชายชุดขาวเกงสแลกตอนนั้นเกือบตี 2แล้วนะ
โอ้โฮ
แล้วมันมาด้วยความเร็วโนอาเขาก็เหมือนแบบพยายามจะเหยียบเบรกอะแต่ไม่รู้อะผมเหมือนได้ยินพี่แฝดผมว่าบอกว่าอย่าเบรกแล้วผมก็ไปแตะมือเขาแล้วเขาบอกว่าอย่าเบรก
อา
แล้วเขาก็เลยทะลุผ่านปรากฏว่าพอตอนที่ผ่านเนี่ย มันทะลุผ่านนะแล้วอันนั้นน่ะแขนขาหักผิดรูปคอหักแล้วเหมือนเขามาจ้องผมด้วยสายตาอาฆาตในจังหวะที่เราผ่านเขาอะ
อื้อฮื
โอ้โฮ
อ
เสี้ยววิเป็นตาย
แล้วจากนั้นน่ะก็เลยต้องจอดรถกันเพื่อทำพิธีเพิ่มแล้ว
ทำกันบนถนนเลยใช่ไหมครับ
ใช่โนอากับพี่ตะเข้เขาก็ทำแบบเร่งด่วน
ครับ
ของเขาเพราะเขาจะมีเขาเรียก บ้านเราน้ำมนต์ของเขาเป็นน้ำสุริยันจันทรา
อะฮะ
มันก็จะใช้ได้ไล่สิ่งไม่ดีเหมือนกันเขาก็ต้องเอามาราดไอ้ตัวเนี้ย
อือฮึ
แล้วหลังจากนั้นน่ะโนอาก็เลยเอาอันนี้ ไปทำแต่ปรากฏว่าไอ้ที่บ้านเนี่ยครับสุดท้ายคนที่เอาเข้ามาคือป้านา
ครับ
มีวินมอเตอร์ไซค์มาจ้างให้เอาไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยเข้ามาประมาณ 4,000 กว่าบาท พอเขาเอามาหมอทำมาตรวจแล้วก็ในสวนน่ะปรากฏว่ามีทั้งพวกน้ำมันพายของไม่ดีอะไรเหมือนเอามาโยนมารวมๆกันไว้ที่บ้านเขาว่าบาดตรงบาดแตกเต็มไปหมดเลย
อ
อืมื
ม
แล้วก็พอรู้อย่างเงี้ยเขาก็เลยไล่ป้านาออกแล้วก็ไปสืบจากวินมอเตอร์ไซค์ก็ปรากฏว่าไอ้ธุรกิจที่เขาทำอ่ะมันมีอยู่แค่ไม่กี่เจ้าในจังหวัดปรากฏว่าอีกเจ้าหนึ่งที่เป็นเจ้ารองมาทำใส่เขา
อ๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้วก็คือ
แล้วพอหมอทำแก้เสร็จครับทั้งหมดอ่ะ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ธุรกิจของคนนั้นอ่ะก็ล้มไปเลย
อืม
ประมาณนั้นแล้วก็บ้านเขาก็มีอาณาเขตการพูดผีนะเพราะว่าหมอธรรมที่เข้ามาก็บอกว่าเอ๊ะพวกนี้มันเข้ามาไม่ได้มันก็เหมือนว่าอาณาเขตเราอ่ะน่าจะได้ผลประมาณนั้น